สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ ช่องเรียนวีนะ
นะครับ
มากินนมจะไป Win and V กับเขาทำไม
วันนี้อยู่กับ เรื่องพระเก้านะ รีสตาร์ทหน่อยดิฮะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องแหวนวีนะครับตอน Win กับ
นมในห้องไม่ เดี๋ยวมันงดขึ้น
นะครับ กับตอน Win กับบี้หลังได้ครบได้มีในมาครอบครองมาครับเกมไอคอนนะครับ
ว่าซุปเปอร์ไมครับเกม
ไอคอน ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยก็เป็นวิ่งปกตินะ ไอ้ช่วงหลังๆ
ไหนนะ ดำกว่า
อืม
แต่ไปดำได้ไง ไปดำได้ไง
นะครับตอนนี้กำลังสร้างไม้ครับเกมไอคอนอยู่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาว่างที่ Win กับ ที่ Win ที่ไม่ใช่ที่วีเนี่ยได้กำลังสร้างไมค์ครับเกมไอคอนอยู่นะครับ
ดำอะไรอีกอะ
นะครับก็อาจจะมีเสียงสักนิดหนึ่งนะครับ
เธอหมายถึงฉันเหรอ
นะครับ
อ่ะ
แล้วก็ทำกันต่อนะครับ
อ่ะ
นะครับ ชื่อวีเนี่ยก็ ทำไมผมอาจจะเงียบนิดนึงนะครับ นะครับก็เป็น Minecraft The Super Minecraft Game Icon นะ และนี่คือจุดเริ่มต้นของความหายนะ และพวกแก๊ง YouTube บางทีที่นี่อาจจะเป็นจุดจบก็ได้
สมมติครับ ว่าไม่นับเริ่มไมครับเกมไอคอนมันโหดขนาดไหน
ซึ่งอันนี้ก็ซึ่ง มาอันนี้เนี่ยก็โคนมาทดสอบนะครับวีได้โคนมาทดสอบไม้ของตัวเองนะครับ ว่ามันโหดสักขนาดไหน นะครับ แล้วก็เห็นความโหดแล้วนะครับแต่ความโหดเนี่ยมันไม่ได้จบแค่นี้หรอกครับ เพราะมันนั้นยังมีพลังอะไรมากมายมากกว่านี้ ซึ่ง Win เนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดาด้วยนะ ซึ่ง Win เนี่ยมีโปรแกรมแฮกเกอร์ครับนั่นแหละ คือเขาเนี่ยสามารถ ทำอะไรก็ได้ครับ นะครับ ชื่ออันนี้วิแค่ทดสอบใช้พลังต่างๆของครับเก็บไอคอนนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้แหละการใช้พลัง แล้วก็มี Win ด้วยนะ ซึ่ง Win เขาเอามาตัดเพราะว่า เขาเด็กใช้โปรแกรมโกงครับใช่
สู้
แต่ว่าโปรแกรมโกงของเขาเนี่ยไม่ได้เทียบเท่ากับ Minecraft เกมไอคอนเพราะว่า เนื่องจากว่า Minecraft เกมไอคอนมันดูดได้ทุกอย่างครับใช่
ถ้าเราเลี้ยงตูดโปรแกรมได้
ซึ่ง Win นั้นสามารถควบคุมอะไรก็ได้ตามใจชอบ
มันแต่ไมครับเกมไอคอนที่วิ่ง
ชื่อเขา ชื่อ Win กับ V เนี่ยกำลังจะยึดครองโลกครับใช่
เอาไปจริงวิ่งจากจุดนู่น
ชื่อเขาจะไม่ยึดจักรวาลครับเพราะว่า เขาจะไม่ดูดจักรวาลไปก่อนครับ ที่ ยิ่งเขาเนี่ยมีทั้งหุ่นยนต์ หลายๆตัว แล้วก็มี ทั้งหลายๆมีทั้งไดโนเสาร์มีทั้ง Minecraft เกม รถเถื่อน ไม่ทำเสียงดังนะ ครับ แล้วก็มีทั้งไมค์ครับเก็บไอคอนแล้วก็มีไดโนเสาร์ มีหุ่นยนต์ แล้วแถมมีรถแต่ว่ารถเนี่ยปัจจุบันนี้รถก็ไม่ได้จำเป็นสำหรับพวกเขาแล้วนะครับ มีหุ่นยนต์แล้วก็มีเป็ด มีไดโนเสาร์นะ ไดโนเสาร์ นี่นะครับ ไดโนเสาร์ที่ว่าตัวใหญ่มากนะครับ ทีเล็ก นะ เช่นพวกนี้เนี่ยก็ไม่ เช่น แค่นี้แค่มีไดโนเสาร์แล้วก็ว่าหุ่นยนต์เนี่ย ก็หยุดโลกได้แล้วแต่เขาเนี่ยยิ่งมีไมค์คราฟเก็บไอคอนเนี่ยเขาก็ยิ่งโกงเข้าไปใหญ่
ของจริงจริงไมน์คราฟอันเดียวก็โหดพอเลยนะ
ชุนทันทันเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้มานะเพื่อที่ว่าจะมาฆ่า Win กับ V สาเหตุที่จะมาฆ่าเนี่ย เพราะเขาเนี่ยจะมาหยุดยั้ง การ
โอเค
นะครับก็คือมาหยุดยั้งไม่ Win กับ V เนี่ยทำสิ่งชั่วร้ายแล้วก็จะมาแทง Win กับ V แล้ว แต่ Win กับ V เนี่ยเขาก็ได้ ยึดครับใช่ ใช้พลังยึด ยังไม่ทันแหละ ไม่สามารถทำอะไรได้ จากนั้น Win กับ V ก็ได้ใช้พลัง นะครับ ซึ่ง Win กับ V ก็ได้ใช้พลัง นะครับ ลงทั้งลม แล้วก็ใช้พลังต่างๆครับ เพื่อที่ว่าจะฆ่าทันทันที่ใช้แค่พลังเดียวเดี๋ยวทันทันก็ตายแล้ว แล้วเขาใช้หลายพลังซึ่ง ทันทันเนี่ยก็ไม่รอดครับใช่ มาหยุดยั้งไม่ได้ ไม่ ชื่อวินกับ V นะเขาก็ เห็นเขาเดี๋ยวคิดว่าทันทันเนี่ยอ่อนมาก โดยปกติแล้ววินกับ V เนี่ยจะเป็นคนดีนะครับ แต่เมื่อเขามีพลังดีมาครอบครองเขาเปลี่ยนนิสัยเป็นคนไม่ดีนะครับ
ก็ไม่ดีแล้วเหรอ
ครับว่าจะมีเสียงนิดนึงนะครับ
ความจริง วิน วี่มันก็
ชิ
แต่ว่าฉลาด
ด้วยความที่ว่าวินคือ กับ V เนี่ยโหดร้ายนะครับเขา เนี่ยก็เลยถูกบันทึกในจารึกเล่มหนึ่งด้วยนะครับ ชิจารึกนั้นอ่ะมันก็ได้เขียนว่าต้อง โลกใบนี้กำลังจะเป็นของ Win กับ V ครับ
มันก็จะเป็นจริงนะ
นะครับ ชื่อ มี จารึกชื่อก็มีคนที่เขียนอ่ะ เพราะเขาเนี่ยไปเจอมากับตัวแต่ว่าโชคดีนะครับที่เขาเนี่ย ได้หนีออกมาได้ถึงเขาเนี่ยสามารถเขียนจารึกได้เล่มหนึ่ง นะครับว่าเนื่องจากเขาเจอมากับตัวนะและเขา เอาแต่ดีนะพวกนั้นเนี่ยยังมองไม่เห็นเขา ก็คือเขาเขียนจารึกใกล้ๆพวก ใกล้ๆบริเวณนั้นเลยซึ่งบล็อกมันวางอยู่นะมันก็เลยมองไม่เห็นนะ เราก็ได้เขียนจารึกแล้วก็ ส่งขายไปนะครับ ชื่อจารึกนั้นนะมันก็ชื่อ จารึกนั้นเนี่ยอยู่ๆมันก็ลอยขึ้นมาเองแล้วก็มาพังโต๊ะรวมถึงฆ่าเขา และจารึกนั้นมันนั้นก็ได้ปลิวไปหาคนอื่น ซึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็มีลม ก็มี ลมปริศนาด้วย ชื่อเขาคิดว่ามันน่าจะเกิดจาก Win กับ V แล้วได้ฆ่าคนนั้นรวมถึงนางชีจารึก นั้นโดนขายไปแล้ว
แล้วคนที่ได้อ่านคือใครล่ะ
ซึ่ง Win กับ V นั้นโหดมากเลยนะครับก็คือ XKZ ก็ยังนอนอยู่นะครับคือเขาไม่ตื่นเลยนะ เหมือนว่าเขานอนไปเป็นเดือนแล้วนะครับ เผลอๆปีหนึ่งมั้ง น่าจะปีแล้วนะครับ
V ก็เลยเสกลาก ว่าลากโคนั้น มันก็เป็นเสมือนตัวเขาจริงๆครับ
แต่มันไม่ใช่ตัวเขา
เขาก็เลยเสก ร่างโคลนไปนอนเพราะว่าโคลนนั้นก็จะสาม ว่าโคลนมันก็จะเหมือนว่ามันคือตัวจริงครับ
เขาก็ได้เสกลากโคนะ
ของ V มาเพราะว่า V ต้องการอันนั้นแหละ
นะครับ
Are you ready?
นะ
Can you be the strongest? Eat all dinosaurs and level up.
เขาจะยึดครองโลก นะ
Grow your dinosaur by hunting your prey so you can be.
ซึ่งผมว่า story นี้น่าจะชอบนะครับเพราะคุณเนี่ยยังไม่เคยเห็น Minecraft เกมไอคอนแบบนี้นะ ชื่อก็ได้เสกร่างโคลนมา เพื่อจะหลอกว่าตายแล้วนะครับ แต่จริงๆไม่ตายหรอก
ในการ อ่านเขาก็โคนั้น ถ้าโคตายเขาก็จะไม่ตายนะ
นะครับ คนที่ตอนนี้ติดเชื้อซอมบี้แล้วนะครับ แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม นะครับซึ่งเขาพลังเนี่ยก็ได้ควบคุมดาบแบบ Minecraft เกมไอคอน Minecraft เกมไอคอนมันควบคุมได้ตามใจชอบเลยนะ แต่ที่มันไม่สามารถควบคุมเสกบล็อก เสกรางรถไฟระเบิดอะไรได้เนี่ยก็เพราะว่าเนื่องจากว่า มันไม่อันนี้มันเกม Melon Playground นะครับมันไม่ใช่เกม มันไม่ใช่เกม Minecraft ครับ ซึ่ง Win กับ V เนี่ยเขา ซึ่งสาเหตุที่เขาเนี่ยทำ
ก็
อันนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเขาไปดู เขาไป ดู Stickman มานะครับ
ดูอ เมริชั่นหนึ่งแบบ
ก็คือของอลันเบเกอร์นะครับเขาก็เลยทำครับเกมไอคอนเพื่อจะยึดครองโลกเหมือนกับคิงส้มครับ
ซึ่งความเป็นจริงแล้วอ่ะวินนำความเป็นจริงแล้วพวก Win เขาก็ใช้ไม่เป็นนะ คัน
ซึ่ง Win เขาใช้เป็นนั่นแหละ คือ Win ใช้เป็นนะ
นะครับเกมเบคอนอะแต่ V มันแย่งไปแล้วมันก็ต้องเป็นของ V ดิ เนาะ
จริงๆ Win ก็เคยทดลองทำอยู่นะครับ จริงๆมันก็ของทั้งคู่นั่นแหละ นะมันคือของทั้งคู่นะครับ ส่วนเขาก็ถือ V นะจะถือไม้นิ่งๆนะครับ แต่ถ้าจะทำให้เป็น The Super Minecraft Game Icon หรอ
มันก็ได้แล้วแหละเห็นไหม
นะครับมันก็ได้แล้วนะ ก็แค่ให้มันเป็นแบบนี้นะ เอา Super Minecraft Game Icon นะครับจบคลิปเลยดีไหม
จบคลิปเลย
นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับกับ V กำลังจะยึดครองโลกแล้ว และแผนการเนี่ยนะครับ จบแล้วนะครับ
บาย
เดี๋ยวขอ ปิดจบก่อน